ทุกคนค่ะวันนี้จูนหมักคอไก่นะคะ จูนจะทอดค่ะ กินข้าวเที่ยงวันนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจูนขอทำก่อนค่ะ พร้อมแซ่บแล้วค่ะทุกคนค่ะมาค่ะมากินด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ <laughs> มาพ้อจูนอยู่ปัมโปนาค่ะพี่น้องมาตะวันอาทิตย์แล้ว <laughs> โอ้ยเพิ่งได้กิน ตอนนี้หกโมงยี่สิบนาทีพี่น้องจูนนี่ค่ะ ข้อไก่จูนออกมาจากเบนาเบนเต้เนาะค่ะเนาะส่วนนี้ก็ตำหมักแตงค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะมากินกันค่ะ The time now twenty past six. I'm going to have spicy cucumber salad and this one uh, deep fried chicken neck. Come join me. Come come มาพี่น้อง and sticky rice หนึ่งใหม่ๆผักดองเฮ็ดเมื่อวานค่ะ สมจักหน่อยค่ะ โอ้ยฮ้อนฮ้อนแดดดีคักอยู่นี่ค่ะ <laughs> นึกว่ามันสิฝนตก มาค่ะทุกคนเมื่อยเมื่อยพี่น้องค่ะ พอปู่แม่ย่าก็ตามมานำพี่น้องโอ้ยจุดเลยบ่ค่อยได้มีเวลา ต้องให้เฮียนว่างก่อนค่ะ ผักบุ้งแดง จูนถึงได้กินพี่น้อง อืมเห็นบ่ค่ะ มันไม่ชัดอะค่ะ อืมมันแดดข้างนอกก็เลยเอาม่านลงพี่น้อง กะหล่ำเฮ็ดเมื่อวานยามมื้อเช้า เปรี้ยวจักหน่อยหรอพี่น้องอืมหิวข้าวเสื้อผ้าหลายหลายมาถึงสเปนบ่ได้มีเวลาได้อยู่เฮียนไหมค่ะ เดินทาง แล้วบ่ได้เฮ็ดเฮียนซ่านนี่หกบ่ได้หกของเลยค่ะขี้ฝุ่นนั่นแม่จ้าหลาย <laughs> เพราะในกวดอยู่พ่อปู่แม่ย่าก็อยากมานำโอ้ยเนาะมาอาทิตย์หน้าบ่ว่าหรอกค่ะเพราะเฮาได้เตรียมหยังเรียบร้อยเนาะเฮาได้พักผ่อนพอเพิ่นมานำเฮาเฮาก็เฮ็ดหยังยากพี่น้องค่ะ ของที่เอามาจากไทยพวกเป็นของแห้งก็อยู่ในกระเป๋าเดินทางอยู่ค่ะ แซ่บ คุณซื้อมาโลกว่า ถูกมาก คอไก่ อืม มะเขือ อันนี้ขนแยงมาใหม่ จุนต้มไว้แล้ว จุนแช่แข็งไว้ค่ะ เพิ่นออกไปข้างนอกว่างได้ไดพี่น้อง ส่วนคุณสามีกับผ้าลูกน้องเอ้ยผ้าน้อง <laughs> เล็กหน่อยค่ะบอกนี้ ไปเล่นน้ำ จุนยังได้มีเวลา ต้องสั่นจุนได้กินในห้องครัวค่ะคันสิอัดคลิปเด้คันบ่อัดคลิปจุนสามารถกินข้างนอกได้ เพราะมันสิเสียงดังค่ะคันคนยุ่มกันหลายคน เล็กน้อยเสียงดัง อืม ตำแตงสองลูกค่ะ มาค่ะทุกคน มารั่วแซ่บๆ อืม ความแซ่บมันอยู่หม่องแหนนี่แหละค่ะเนื้อหลายอยู่เด้ค่ะนี่ บ่ได้ติดไม้ตามเคยพี่น้องค่ะฟ้าวกินค่ะ ให้เขาภาวะปกติก่อนค่ะ ปะปูแม่ยาเมียก่อน วันศุกร์ที่จะถึงนี่พวกจูนก็สิไป บาร์เซโลนาค่ะไปงานแต่งหมู่ เดินซ้าย <laughs> ตอนแรก แฟนคิดว่าสิไปวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะเมื่อวานนี่บวย เมื่อจะตายไปเลยใจไหนอยู่มา นั่งก็ว่าสิไปเฮ็ดงานนำค่ะจ้ะ บัดลูกค้าบ่อยู่ อืม ก็เลยบ่ ก็เลยบ่ได้ไป อืม ตำแตงอร่อยค่ะ เผ็ดแซ่บ จูนกินข้าวซ่า ยามมื้อแลงจูนก็บ่อยากกินข้าวค่ะ แม่ย่าถามว่ามื้อแลงสิเฮ็ดหยังกิน คือคันเพิ่นมาจูนต้องเฮ็ดกับข้าวไหมค่ะ มื้อวานจูนก็เฮ็ด ปกติจูนกับแฟนจูนเป็นคนที่กินง่ายค่ะ กินหยังก็แล้ว แฟนจูนยังกินง่ายค่ะ จูนน่ะคันกินบ่หมดแบบนี้ค่ะ ยามมื้อแลงคันจูนสินั่งกินเป็นแฟนกับแฟนจูน นั่งเป็นหมู่ลาว จูนก็สิจ้ำจ้ำของเก่ามาจ้ะ แต่พอปู่แม่ย่ามา เฮาก็ต้องมาเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นกินนำไหมค่ะ เพราะเพิ่นขี้คร้านเฮ็ดคันเพิ่นมานี่ แม่ย่าก็ขี้คร้านเฮ็ด ก่อนสิออกไปถามจูน เธอทำอะไรกินตอนกลางคืนจูนว่าจูนบ่รู้ เพราะฉันบ่รู้ ฉันอาจจะบ่กินจูนว่าจั่งซี้ จูนเลยถามว่า แล้วพวกเธออยากกินอะไร จูนเลยว่าจั่งซี้ <laughs> แล้วก็ฮู้อยู่ดอกว่าคันจูนบ่อยากกินแล้ว จูนก็บ่เฮ็ดกับข้าวค่ะ เพิ่นจะเฮ็ด เพิ่นก็ต้องเฮ็ดของเพิ่นเอง จูนกับแฟนจูน เฮาชินเนาะค่ะ ชินที่ว่าอยู่นำกันสองผัวเมียไหมค่ะ อืม บ่ได้เฮ็ดกับข้าวกินยาก คือกินยามใดก็ได้ แล้วจูนเมื่อยๆแบบนี้ไหมจ๊ะ จูนเดินทางมาปุ๊บเสีย มื้อต่อมาพ่อปู่แม่ย่าก็ตามมา จูนไม่เมื่อยจังซี้ จูนยังบ่อยากเฮ็ดหยังเลยจ้ะ เวลากินข้าว เพิ่นเป็นคนบอกว่าสิกินตอนนั้นตอนนี้ คือตามพวกเข้ามาแต่บ่บอกเขาว่าสิกินตอนนั้นตอนนี้จุนหงุดหงิดได้จ้ะพวกจุนเมื่อย เพิ่นอยากกินไว ถ้าจุนกับแฟนจุนอยากกินสี่ทุ่ม เพราะอากาศมันดีจุนกับแฟนจุนนั่งอยู่ข้างนอกแล้วค่ะเนาะเด็กน้อยก็เล่นอยู่ ลูกเจอร์มี่นะคะลูกแฟนจุน เพิ่นละมากะเกณฑ์ ว่าเพิ่นอยากกินไว ปะเท่าหุ่นบ่พร้อมค่ะ <laughs> เมื่อคืนจุนก็แฟนจุนเขามาสามทุ่มครึ่งพุ่นแล้ว เฮ็ดหยังเรียบร้อย <laughs> ก็สี่ทุ่มแล้วเพิ่นได้กิน แล้วเพิ่นก็ท่าค่ะ เพราะเพิ่นบ่เฮ็ดเนาะ แม่ย่าเราสิคร้านเฮ็ด <laughs> เดี๋ยวนี้เราขี้คร้านเฮ็ดอีหยังค่ะ <laughs> แต่ก่อนหั้นเลามานี่เลาสิเฮ็ดเด้อจ้ะอืมเฮ็ดกับข้าว เพราะเพิ่นกินข้าวฝรั่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้ว่าแต่จูนเฮ็ดหยังให้กินเพิ่นกินหมดค่ะเพิ่นขี้คร้าน <laughs> อืม อาหารแบบทอดแช่แข็งเพิ่นยังมัก <laughs> บ่ต้องเฮ็ดยาก <laughs> เปิดแพ็คทอดเลย <laughs> สองตายาย ดีดีแต่ว่าเพิ่นบ่เรื่องมากค่ะ <laughs> พ่อปู่แม่ย่าเป็นคนบ่เรื่องมาก เฮ็ดหยังให้กินก็กินอืม เมื่อคืนจุนก็เลยทอดหมูค่ะ ทอดหมูแต่จุนเป็นคนทอดหมูบ่มักชุบแป้งทอด แม่ย่าเป็นคนมักชุบแป้งทอด แป้งทอดกรอบ หนาๆ เมื่อคืนเด็กน้อยกินนำจุนตั้งหลายชิ้นพ่อปู่กินตั้งหลายชิ้นแซ่บหลาย <laughs> สงสัยหิวพอถ่า <laughs> ว่าพี่น้อง โชคดีค่ะจูนน่ะ อยู่คนละหม่องกับพ่อปู่แม่ย่า อยู่คนละจังหวัด คันอยู่นำกันติเว้ยคือสิอึดอัดคัก <laughs> เพิ่นก็อึดอัดเฮาเฮาก็อึดอัดเพิ่นแม่จ้ะอืม เกลือข้างกบออกหืนๆจักหน่อยแซ่บค่ะ อาทิตย์หน้าจูนสั่งผักอีกแล้ว กับคนไทยอยู่พี่ค่ะเพิ่นปลูกขาย เพิ่นสิส่งให้จูนอาทิตย์หน้า จูนกินแล้วจูนออกไปข้างนอก มันสิไปย่างหาซื้อเสื้อผ้า ไปเมืองชุด สิไปงานแต่งเลยค่ะแต่เจ้าของมีอยู่ล่ะชุดสิไป แต่ว่าอยากจะไปหาเมืองเพิ่ม เพื่อไม่หยังถูกใจ <laughs> ไปเดินย่อยด้วยค่ะ กรอบดีพี่น้อง จุนมีหลายค่ะสิแบ่งให้หมู่ หลายคักจุนซื้อมา แต่หมักแตงมันต้องออกเปรี้ยวแซ่บๆค่ะ จักโมงแล้ว สายตาสั้นมองไม่เห็น อืมอร่อย เนื้อเยอะ อืม ติดฟันตลอดเลยจูนะ อ่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้ทักทายซ้ำนี่นะคะเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ